ก็ถือว่าสวนสยามทะเลกรุงเทพที่เรารู้จักนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงเป็น ในทางที่ที่ดีขึ้นในทิศทางที่ครบวงจรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ชื่นชมมากกับการที่เหมือนกับนำเอาสิ่งที่มีคุณค่าของเมืองไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสาชิงช้า ไม่ว่าจะเป็น อนุสาวรีย์อะไรต่างๆ เอามารวมไว้ที่นี่ทำให้เรารู้สึกว่า เออจุดเนี้ยเป็นเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงนอกจากจะได้มาเล่นน้ำมาได้สัมผัสเครื่องเล่นอะไรต่างๆแล้วเนี่ยทุกคนยังจะได้มารำลึกถึงความหลัง และเด็กๆคนรุ่นใหม่ก็ยังจะได้มาเรียนรู้ว่าในอดีตที่ผ่านมากรุงเทพมีอะไรบ้างประเทศไทยมีอะไรบ้างนะคะก็ขอบคุณความคิดดีๆโครงการดีๆนี้ของบางกอกเวิลด์ค่ะ